มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองและมะม่วงโชคอนันต์บ้านหนองครกจังหวัดเชียงใหม่ EP 2 เริ่ม จาก EP ที่แล้ว เพื่อนๆก็ได้รู้แหมแล้วว่ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองและมะม่วงโชคอนันต์บ้านหนองครกจังหวัดเชียงใหม่เป็นอะไรฮื้ออร่อย EP นี้ข้าเจ้าจะเล่าให้ฟังแหมว่าจะใดข้าเจ้าจากมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองและมะม่วงโชคอนันต์ถึงโตมาเป็นเมอร์แฮงวาฟเฟิลและเยลลี่เรื่องมันมีอยู่ว่าที่ชุมชนบ้านหนองครกตำบลสันทรายอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่นิยมปลูกต้นมะม่วงและต้นมะม่วงของที่นี่ลูกก็ดกกันมาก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  มะม่วงที่ว่าก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองและมะม่วงโชคอนันต์มีกลิ่นหอมรสชาติหวานอร่อย แต่ถ้าจะเยอะขนาดนี้ก็ขายไม่ทันแล้วนะตอนนั้นลุงลุงป้าป้าก็เลยต้องยอมขายมะม่วงถูกๆหรือแย่กว่านั้นก็คือต้องยอมทิ้ง แล้ววันหนึ่งพระเอกก็มา พี่ๆจากปตท.คือพระเอกของพวกเราพี่ๆปตท.ไปช่วยน้องมะม่วงและลุงลุงป้าป้าชาวสวนช่วยคิดช่วยทำช่วยพัฒนาเปลี่ยนจากมะม่วงผลกลายเป็นขนมจากมะม่วงแบรนด์ปันสุข อร่อยทุกอย่างเลยอะชุมชนบ้านหนองครกตำบลสันทรายอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่มีสวนมะม่วงคุณภาพดีที่ได้รับแร่ธาตุจากแหล่งน้ำพุร้อนปลอดสารพิษซึ่งเดิมชุมชนบ้านหนองครกเคยมีปัญหามะม่วงล้นตลาดแต่ในปี 2565 ปตท.ได้เข้ามาร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์กลายเป็นขนมหลายแบบเพื่อเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้ชุมชน มาแอวเจียงใหม่แล้วอย่าลืมนึกถึงข้าเจ้าเนอะน้องปันสุกของฝากล้ำๆทำจากมะม่วงแต๊ๆฝีมือแม่ๆป้าๆบ้านหนองครกทำจากใจล้ำขนาด